สวัสดีครับทุกคนครับในคลิปนี้เนี่ยพวกผมจะไปไล่ล่าไล่ยิงตี้คู่แค้นนะนะนั่นก็คือตี้อินเดียที่ผมเนี่ยมีความแค้นฝังรากลึกกับตี้นี้มากๆเลยเพราะว่าพวกมันเนี่ยเคยด่าพวกผมมาไว้อะนะเออแบบด่าหยาบเลยเว้ยก็คือ toxic ทั้งคน stream ทั้งแชทเลยอะนะแถมยังหาว่าใช้ hack หาว่าใช้โปรแกรมโกงอีกด้วยอะนะเออขนาดยิงใกล้ๆกูยังยิงไม่โดนเลยเว้ยโถ พูดละแค้นโอเคยังไงก็ดูคลิปให้สนุกนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะไปฮะไปเจอกันในเกม
ไปเก็บลาบไปแล้ว
ไปเลย มา
มีกิฟตกร่วง
น้องเนียเอาความแค้นไปลงที่มัน หยุดแค้นพี่หยุดแค้นพี่แล้วเอาไปลงที่มันซะ
เล่นไม่ติดมือเนี่ยไม่รู้เป็นไร
อะไรวะข้างบน
ข้างนี้
เกือบตายเกือบตาย
พอ
ไม่ทัน
ปืนพก
ออกเลยยังดูให้หน่อย
เออมันมาสองตัว คน
ไม่ปืนระยะไกล
อีกตัวนึงเออเรียบร้อยตายห่า ตายห่าตายโหงไปแล้วเอ้ยมันมาอีกแล้วสองตัว น้องเนียไปเล่นน้องเนียไปเล่น
โอ้ยกระสุนหมด กระสุนวอ
ตัวนี้ไปตัวนึง ตัวนี้ไปตัวนึง ไม่มีกระสุน
อืมหมาไอ้หมาใครยิงไม่รู้เลยกูกดอีโมดก่อน
อุ้ย มีคนมา
มามา
เฮ้ยเขาไม่มี
ออกไปแล้ว
ไม่ได้
ออกยัง
ออกยัง ดูให้หน่อย โอเค ยัง
ยังไม่ออก
แต่ว่าเขายังใจสู้อยู่เอ้ยรอบนี้มาไหมยังใจสู้เว้ย
อาเด็กวีโดนจริงโปรเฟสเซอร์ยังยังไม่โดน ก็เลยไม่ออก
เดี๋ยว
เฟเซอร์ออกแล้ว
ยังยัง
มันควร
โปรเฟสเซอร์มัน โปรเฟสเซอร์มันยังไม่โดนยิง
ข้างบน บอดบอด
มันมีลด damage ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้เป็นไม่ออกไม่ใครออก
ไม่ หมายถึงโปรเฟสเซอร์โดนยิงอะมันมันจะออก อันนี้ยังไม่โดนเด็กวีอะโดน
ห้ามใช่ไหมห้ามโปรเฟสเซอร์ห้ามออก
ตัง น้องเนียน้องเนีย
ห้ามโดน
มีตังซื้อกระสุนแล้วเออมีตังซื้อกระสุนอยู่นะ
ลองคนเดิม
ไปยิงใครยิงไปยิงอยู่ไหนวะนะ
ไหล ร้อนจะห้าสิบองศา
ข้างหน้า
ตายไปเลยนะ
มึงยืน
ต้องใครนะ
ยิงแบบไม่ได้ยินเสียงเลยนะวิ่งมา
Weapon here.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
Enemy hit.
ใครวะเวเตอร์เหรอ
I'm reloading.
I'm down.
เฮ้ย
เอ้า
ที่ไหนอะ
Unacceptable.
นี่
ตรงนี้ตรงนี้
This way.
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
Enemy spotted.
มา
Reloading.
ตายวะ
โดนลงไป
อยากตัด
โดนลงซ้ำเลย
I'm reloading.
สวยโลน
เออสวยโล้นตรงเนี้ยได้ยินว่าสวยโล้น
เออสวยโลนน้องนี่
เออได้ยินว่าโล้น
ไม่ออก
เจว่าต้องเรียนโล้นอะ
อะไร
ใจสู้จังอ่ะทำไมรอบนี้พี่เข้าใจสู้จังอ่ะ
ซื้อตรงนี้
ประสบการณ์ไง
ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
ดีดิ
I don't care นะ
มึงควรท้อตั้งแต่มึง report แล้วไม่โดนแบนแล้ว
ใช่ไหมรู้อะ
เออ
แต่วันนี้ให้ก่อน
report ร้อยรอบไม่โดนแบนมึงควรเอะใจได้แล้วนะ
เออร้องกูโปร้องกูโปไอ้
ด้านไหนอยู่ด้านไหน
หน้าอยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่ตาย
ยิงไม่โดนเหรอ
ข้างบน
เออโดนหลอย
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนพี่เมื่อกี้เป็นรีลง
เอ้ามันลงไปไหนแล้ว
เอือตรงนี้ตรงนี้
Enemy there.
อย่า
เอามันต้องเนี่ยซ้ำแล้วอะไม่ได้ไม่ทันยงแล้ว
ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ก็ตายสิไอ้หนู
ปืนกว่าจะยิงออกนะครับ
ตายเขา
มึงยืนอย่างนี้ก็ตายสิไอ้หนู
I'm patching up.
มันชุบมันชุบเพื่อนมันสองตัวเลย
ดีมัน
มันลงมาแล้ว นี่นี่
ปืนหาย
This way.
เออนั่นแหละ
Enemy hit.
ปืนหาย
ลงงี้ก็ตายสิไอ้หนู
ใครยิงวะ
ไอ้นี่ไม่รู้จักคนโคราชซะแล้ว
ข้างใน
ไม่เล่น บี อาร์ แล้ว
เออมันจะตายแล้ว
ข้างไหนอีกเนี่ย โอเคโดนยิงจากไหน
อ้าวไอ้นี่ นี่มันก็ตายสิไอ้หนู
อย่าทำมัน
Weapon here.
อย่าทำได้ผิด
เฮ้ย
ทำมัน
เอาปืนมัน
นั่นเนี่ยอย่าลืมไปซื้อยาชุบนะ
ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะมันยิงไม่เลิกเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยทำไมกดยู เอ วี
ทำไมเรายุ่งจังเลยอ่ะ จริงไหม
หัวแตกเลยอะร้องไห้แล้วนะ
เราชอบยุ่งอ่ะไอ้ยังไง เจไหวชิวป่ะเจ
I'm reloading.
โอ้ยโอ้ยข้างหน้าสองตัว
เฮ้ยเดินมาจูบหน้ามันเลย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอะเฮือพี่ตุยไปแล้ว
A few moments later.
ได้
ผมรัดไม่ได้เหรอ
ใช่
แบบมือถือก็โกงดี
ถือที่โกงอ่ะ
I'm reloading.
เย่
ไอบีมันร้องช็อตที่มึงยิงมานะ
มึงเห็นว่ามันก็ไม่มีอะไรอ่ะจริงไหมจริงปะก็มันมีอะไรก็ว่าไปอย่างช็อตมันไม่มีอะไรเลย
อยากกิน
มันร้องช็อตเมื่อกี้
เออกูตายกูโดนมีดฟัน
มันเอามีดตี
I'm reloading.
ไม่ได้สองคน
I'm patching up.
เป็นปืนเลยดีน่า
เฮ้ยตังค์ไม่พอ
ไอ้ยิงปืนไม่ได้
จุดทอง
ให้ดับเรามาอยู่เป็นคนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ใครโดนนั่นเนี่ย
Weapon here.
เฮียพี่รวยมากตอนนี้ กูยิงพวกไอ้ professor จนรวยอ่ะคิดดูดิ
I'm reloading.
เดี๋ยวว่ะ
อุ้ย แอบก่อนแอบก่อนแล้วกันนะ
นั่นเนี่ยยิงมันนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยยิงมันนั่นเนี่ย
ตรงนี้มันอยู่ไหน
แล้วหัวจะแตกแล้ว
แล้วหัวไม่ตายแคมแคมสไนว่าโทษเก้าเลย
โดดอีกสิ
เดี๋ยวตะขบแปด
มันโดนไปเม็ดนึง
Heads up.
ตีเราไม่มีใครเล่นสโคปแปด
นั่นแหละ
ลงมาแล้ว
บีบมันโดนลงบีบรอรับวงเลยรอรับวง
ตะขบแปดกระสุนมีห้านัด
มันลงไปบีแฮกอีกแล้ว
เออกูแฮก
Bandaging.
ตีไม่ได้
เฮียแฮกอะไรวะ
I'm reloading.
ตลกตลกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เอ้ยยังไม่โดนเลยเฮ้ยเออดีว่ะ
ด้วย
เก็บกด
เอ๊ะเหลา
กี่โดนเลย
Mega kill!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Double kill! Unstoppable!
เนี่ยโปรนะ
U A V support called in.
ขอแอดออฟ
ยิงไม่โดน
หมดทีม
อ่ะหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยนั่นตายเหรอ
I'm under fire.
The safe zone is shifting.
น้อง
เฮ้ยเกาะท้อง
Enemy hit!
เฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวเอ้ยข้างล่างนี่ว่ะ
I'm patching up.
ยิงไม่โดนน้องหมา
ตัวซะบ้าง
มันเราใหญ่เลย
Enemy there.
ยิ้มแห้ง
Wicked sick!
เย่เรียบร้อย
ไม่สงสารปากหมา
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็น
เจ็บปะ
เอาคนตดตด
อันนี้ส่วนตัว
<laughs>
I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you